วันนี้เราจะมาเรียนรู้แนวทางดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยกัน เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราในพระธรรมสดุดีบทที่ 81 มีอยู่ 16 ข้อ และสดุดีบทที่ 82 มีอยู่ 8 ข้อ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 81 เป็นบทเพลงของท่านอาสาฟ บทเพลงนี้ใช้ร้องในเทศกาลอยู่เพิงของคนอิสราเอล และในเทศกาลที่ รื่นเริงเพื่อระลึกถึงพระคุณความดีของพระเจ้าที่ทรงช่วยเหลือคนอิสราเอลออกไปจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูพวกเขาในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าทรงนำพวกเขา มาจนเข้าสู่แผ่นดินคานาอานตามพระสัญญาของพระเจ้า และเพื่อตักเตือน คนของพระเจ้าไม่ให้ลืม พระคุณของพระเจ้าก็ไม่ให้เขามีจิตใจ ดื้อดึงต่อพระเจ้า แต่ให้นอบน้อมเชื่อฟัง แล้วก็ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า เพื่อพระเจ้าจะทรงอำนวยพระพรแก่พวกเขา สดุดี แนะนำสั่งสอนเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ รักษาพระสัญญาของพระองค์ แม้ว่าเราอาจจะหลงออกไปจากทางของพระเจ้านะคะ แต่พระเจ้าก็มีวิธีการ กู้เราช่วยเหลือเราให้เรากลับมาหาพระองค์ เรามาดูด้วยกันนะคะ ข้อ1ถึงข้อ2แป๊บนึง โอเค ข้อ1ถึงข้อ2จงร้องเพลงถวายพระเจ้า พระกำลังของพวกเราจงโห่ร้องด้วยความชื่นบาน ถวายแด่พระเจ้าของยาโคบ จงเปล่งเสียงเพลง จงตีรำนาดทั้งพิณเขาคู่ อันไพเราะและพิณใหญ่ สดุดีเชิญชวนคนของพระเจ้าให้ระลึกถึงพระเมตตากรุณาธิคุณของพระเจ้าที่ทรงช่วยไถ่ พวกเขาออกมาจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์ มา ร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลด้วยจิตใจที่มีความชื่นชมยินดีนะคะ จงร้องเพลงนมัสการแด่พระเจ้าเที่ยงแท้ พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานกำลังเรี่ยวแรงให้แก่คนของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองคนของพระเจ้า ท่านก็เชิญชวน คนของพระเจ้านะคะ เชิญชวนเราด้วยเปล่งเสียงร้องเพลงนะคะ โห่ร้องพร้อมด้วยเครื่องเล่นดนตรีตามจังหวะเสียงของดนตรี ก็มีการตีรำมานานเป็นจังหวะ ทั้งมี เสียงของพิณเขาแล้วก็พิณ ใหญ่ ดาวิดใช้เครื่องเล่นดนตรีต่างๆ เพื่อเป็นส่วนประกอบให้ผู้นมัสการจดจ่อ ทั้งความคิดแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกอยู่ที่พระเจ้านะคะ ก็ใช้ประกอบในการที่จะชักคือให้ความคิดกับอารมณ์ความรู้สึกไปตามเสียงเพลง ใช่จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าสดุดีท่านแนะนำสั่งสอนเราการนมัสการพระเจ้าอาจจะมีเครื่องดนตรี เครื่องเล่นดนตรีประกอบนะคะ หรือว่าไม่มีก็ได้ เราร้อง เพลงปากเปล่าก็ได้นะคะก็คือเราอาจจะเห็นว่าบางคริสตจักรก็ใช้เครื่องเล่นดนตรีนะคะก็จะมีเครื่องเล่นดนตรีที่ทันสมัยบางคริสตจักรก็จะมีแค่เปียโน บางคริสตจักรอาจจะไม่มีเครื่องดนตรีเลยแต่ร้องปากเปล่านะคะก็มีแต่หนังสือเพลงก็จะร้องปากเปล่า ไม่ว่าจะมีเครื่องดนตรีหรือไม่มีก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ท่าทีภายในจิตใจของเราอ่ะคือการถวายทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา ทั้งความคิดการกระทำทั้งหมดในทุกๆด้านของชีวิตของเราต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะคะเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะให้ใจของเราไปกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปข้อ2ถึงข้อ3จงเป่าแตร เมื่อวันขึ้นค่ำเมื่อวันเพ็ญณ วันการเลี้ยงของเราเพราะเป็นกฎเกณฑ์สำหรับอิสราเอลเป็นระเบียบของพระเจ้าแห่งยาโคบสดุดีเชิญชวนคนของพระเจ้ามาเป่าแตรเป็นสัญญาว่าเทศกาลเริ่มต้นด้วยแตรในสมัยนั้นเขาก็ใช้ เขาแพะนะคะหรือว่าเขาแกะตัวผู้ เมื่อถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำ เมื่อวันเพ็ญใช่ไหมคะเป็นการเลี้ยงฉลองของคนยิวอิสราเอลก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน7ตามปฏิทินของคนยิวนะคะ เป็นเทศกาลอยู่เพิงเพราะว่าเป็นกฎ เกณฑ์เป็นและก็เป็นระเบียบของพระเจ้าสำหรับคนยิวอิสราเอลเพื่อให้คนของพระเจ้าระลึกถึง การดูแลเอาใจใส่ของพระเจ้าระหว่างที่พวกเขาบรรพบุรุษของเขาพวกเขาเดินทางในถิ่นทุรกันดารและเป็นการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับการเก็บเกี่ยว และเป็นสัญลักษณ์ การครบรอบ เทศกาลศาสนาของแต่ละปีด้วยเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของคนอิสราเอลนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปข้อ3ข้อ5ถึงข้อ6พระองค์ทรงกระทำให้เป็นคำสั่งในโยเซฟเมื่อพระองค์ทรงออกไปสู่ แผ่นดินอียิปต์ข้าพเจ้าได้ยิน ซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยรู้จักว่า เราผ่อนบ่าของเขาจากภาระมือของเขาเราให้เป็นอิสระพ้นกระจาก สดุดีตักเตือนแล้วก็ เป็นคำสั่งของพระเจ้าด้วยในกฎหมายแล้วก็ข้อปฏิบัติกฎเกณฑ์ต่างๆพระเจ้าทรงสั่งในโยเซฟโยเซฟเป็นตัวแทนของคนอิสราเอล12เผ่านะคะโยเซฟก็เป็นตัวแทนคนอิสราเอลเมื่อพระเจ้าทรงนำพวกเขา นำคนของพระเจ้าออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์พวกเขาได้รับชัยชนะพระเจ้าทรงปลดปล่อยคนของพระเจ้าให้ได้รับอิสรภาพ สดุดีท่านบอกว่าท่านได้ยินเสียงซึ่งท่านไม่เคยรู้จักนะคะมีเสียงหนึ่ง กล่าวกับท่านว่า เราผ่อนบ่าของเขาจากภาระมือของเขาเราให้เป็นอิสระพ้นจากพ้นกระจ่าง พระเจ้าทรงยกภาระ การงานนะคะที่พวกเขาต้อง ทนทุกข์ยากลำบากที่ตกเป็นทาสนะคะไปเป็นเชลยพวกเขาต้องตากตำทำงาน เป็นทาสในประเทศอียิปต์ พวกอียิปต์คนอียิปต์ก็บังคับใช้แรงงานนะคะก็เคี่ยวเข็นบีบบังคับ ข่มขู่เงี้ย พวกเขาก็ทุกข์ทรมานอยู่ในประเทศอียิปต์ แต่เป็นพระคุณของพระเจ้านะคะโดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าทรงช่วยให้พวกเขา ออกมาจากการเป็นทาสและได้รับอิสรภาพนะคะพวกเขาก็ไม่เป็นทาสอีกต่อไปให้พวกเขาที่จะสำนึกในพระคุณของพระเจ้านะว่าเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราไม่ได้เป็นทาสของบาปเราไม่ได้เป็นทาสของมารซาตานเรามีอิสรภาพอยู่ในพระเจ้านะคะเรามีอิสระเสรีอยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าให้เราสำนึกว่าพระเจ้าทรงไถ่ความผิดบาปของเราแล้วเราไม่ได้เป็นทาสของบาปเราไม่ได้เป็นทาสของมารซาตานนะคะมารซาตานก็กลัวเราด้วยเรามีสิทธิเรามีอำนาจเหนือมารซาตานเพราะพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา เรามาดูข้อต่อไปข้อ8ข้อ7ถึงข้อ8เมื่อ ทุกข์ใจเจ้าเรียกเรา ก็ช่วยกู้เจ้าเราตอบเจ้าในที่ลี้ลับของฟ้าร้อง เรา ได้ทดลองเจ้า ที่น้ำณ เมรีบาประชากรของเราเอ๋ยจงฟังแล้วเราจะทักท้วงเจ้าโอ้อิสราเอลเอ๋ยเจ้าน่าจะฟังเราแล้ว สดุดีกล่าวถ้อยคำของพระเจ้า ทรงตรัสกับคนของพระเจ้าว่าเมื่อพระเจ้าทรง คือ พระเจ้าทรงทอดพระเนตรดูพวกเขาตลอดเวลาเนี่ยเมื่อพวกเขามีความทุกข์ลำบากเดือดร้อนใจใช่ไหมคะพวกเขาก็อธิษฐานร้องทูลอ้อนวอนต่อพระเจ้าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเขานะคะพระเจ้าก็ตอบพระเจ้าบอกว่าเนี่ยพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของพวกเขาพระเจ้าทรงช่วยเหลือช่วยกู้พวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาสได้รับอิสระและพระเจ้าทรง ช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากต่างๆพระเจ้าอุปถัมภ์เลี้ยงดูพวกเขาในถิ่นทุรกันดาร พระเจ้าประทานพระบัญญัติให้ กับพวกเขาพระเจ้าทรง ตรัสบอกพวกเขาว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของพวกเขาอ่ะในที่ลี้ลับจากฟ้าร้องเนี้ย พระเจ้าทรงให้มีฟ้าแลบฟ้าร้องเกิดขึ้นนะคะก็คือพระเจ้า เตือนพวกเขาอ่ะว่าพระเจ้าฟังอยู่คำอธิษฐานของเขานะพระเจ้าบอกพระเจ้าฟังอยู่นะคะพระเจ้าทรงนำพวกเขามายังที่ซึ่งไม่มีน้ำ ที่เมรีบานะคะก็เพื่อทดลองทดสอบจิตใจของพวกเขาดูว่าพวกเขามีความเชื่อพระเจ้าเที่ยงแท้และมีความไว้วางใจในพระเจ้าอยู่หรือไม่นะคะ แต่คนอิสราเอลก็โต้เถียงกับพระเจ้าพอมาถึงที่แม่น้ำพอมาถึงในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะไม่มีน้ำดื่มพวกเขาก็ โต้เถียงก็พูดง่ายๆก็ บ่นอะ <laughs> บ่นต่อว่าพระเจ้าบ่นต่อว่าโมเสสนะคะในเรื่องน้ำดื่มพระเจ้าก็ทรงตรัส พระเจ้าให้น้ำให้เขาดื่มอิ่มเต็มที่พระเจ้าก็ตรัสว่าประชากรของเราเอ๋ย จงฟังแล้วเราจะทักท้วงเจ้า อิสราเอลเอ๋ยเจ้าน่าจะฟังเราแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้านำพวกเขามา พระเจ้าทรงตักเตือนคนของพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขาพระเจ้าทรงดูแลเอาใจใส่พวกเขา ตลอดเวลาพวกเขาควรที่จะสำนึกในพระคุณของพระเจ้า มาถึงตอนนี้แล้วพวกเขาควรจะจงรักภักดี ต่อพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิตของพวกเขาแต่พวกเขาก็ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้าอยู่นะคะเรามาดูข้อต่อไปข้อ9ถึงข้อ10พระเจ้าก็สั่งไว้นะคะว่าอย่ามีพระเจ้าแปลกๆท่ามกลางเจ้าเลย อย่ากราบไหว้พระต่างด้าวเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้ พาเจ้าออกมาจากประเทศออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ อ้าปากของเจ้าให้กว้างเถิดเราจะป้อนเจ้าให้อิ่ม สดุดีท่าน กล่าวถึงถ้อยคำของพระเจ้านะคะพระเจ้าทรงตรัสสั่งคนของพระเจ้าไว้ ว่าอย่ามีพระแปลกๆไม่ให้ไปกราบไหว้พระเทียนเทพพระรูปเคารพทั้งหลายนะคะไม่ให้ตั้งรูปเคารพไว้ท่ามกลาง พวกเขา แล้วก็อย่าไปกราบไหว้พระของคนต่างด้าวนะคะก็คือไม่ให้ไปไหว้พระของต่างด้าวเพราะว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงนำพวกเขาออกมาจากแผ่นดินประเทศอียิปต์ พระเจ้าก็บอกว่าให้พวกเขาอ่ะถ้าเขาเชื่อฟังให้พวกเขาอ้าปากกว้างๆก็คือรับพระพรอ่ะ <laughs> เมื่อพระเจ้าจะทรงป้อนพวกเขาให้กินอิ่มนะคะเป็นภาพเปรียบเทียบอ้าปากกว้างๆนะพวกเขาจะได้กินอิ่มก็คือเป็นภาพเปรียบเทียบเหมือนกับแม่ป้อนอาหารให้ลูกกินอ่ะ แม่ก็ป้อนให้ลูกกินจนอิ่มนะคะก็มีความหมายว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรให้แก่พวกเขาประทานของดีนะคะสำหรับทุกสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตของพวกเขา คนที่เชื่อฟังและประพฤติปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าและมีความไว้วางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียวนะคะเขาก็จะได้กินอิ่มเนี่ยพูดง่ายพระเจ้าก็จะอวยพระพรให้แก่เขา นี่เรามาดูข้อต่อไปข้อ11ถึง12แต่ประชากรของเราไม่ฟังเสียงของเราอิสราเอลไม่ยอมรับเราเลยเราจึงมอบเขาไว้แก่จิตใจดื้อด้านของเขาเอง ให้ตามคำปรึกษาของเขาเอง สดุดีสอนเราให้รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงประสงค์ ให้คนของพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้นเพื่อจะได้รับพระพร แต่คนอิสราเอลมีจิตใจดื้อรั้นเป็นคนหัวรั้นอ่ะ จึงไม่ได้รับพระพร จากพระเจ้าเท่าที่ควรนะคะความจริงแล้วเขาจะได้พระพรอย่างมากมายนะคะแต่เมื่อเขาไม่เชื่อฟังเขาก็พระพรนั้นก็เขาก็ได้รับน้อยอ่ะพูดง่ายๆพระเจ้าต้องการให้อวยพรอย่างเต็มที่ พระเจ้าทรงตรัสว่าแต่ประชากรของเราไม่ฟังเสียงของเราอิสราเอลก็ไม่ยอมรับไม่ยอมฟังพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะพระเจ้าจึงทรงมอบพวกเขา ไว้ แก่จิตใจที่ดื้อด้านของพวกเขาเองอ่ะ ให้ พวกเขา ทำตามใจปรารถนาของเขาเองอ่ะก็คือเขา ปรึกษาตัวเองอ่ะคิดเอาเองอ่ะ ความคิดมันก็พามนุษย์ไปเรื่อยเปื่อยตามความบาปนะก็คือความคิดพระเจ้าก็ปล่อยให้พวกเขาไปค่ะพวกเขาก็ ถูกพระเจ้าลงโทษนะคะพระเจ้าก็ลงโทษให้อิสราเอลเนี่ยตาบอดฝ่ายจิตวิญญาณพระเจ้าปล่อยให้ประชาชนคนของพระเจ้าทำบาปตามใจปรารถนาของพวกเขาอ่ะคือพวกเขาไม่ยอมฟังแล้วเนี่ยคือพระเจ้าเตือนแล้วก็เตือนอีกแต่เมื่อไม่ยอมฟังพระเจ้าก็ปล่อย สดุดีแนะนำสั่งสอนเราให้เราเชื่อฟังและก็ประพฤติปฏิบัติตามถ้อยคำของพระเจ้าด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าแต่ถ้าคนใด คือก็จะมีคนของพระเจ้าอ่ะ <laughs> ก็จะมีคริสเตียนปลอมด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือ เนี่ยยกตัวอย่างคนอิสราเอลเนี่ยเขาก็เป็นคนของพระเจ้าแล้วแต่ยังมีจิตใจดื้อดึงเหมือนคนอิสราเอลนะคะในบางครั้งพระเจ้าก็ปล่อยให้เขาดื้อดึงไป ต่อไปอ่ะก็คือพระเจ้าเตือนแล้วเขาไม่ยอมหันกลับมาพระเจ้าก็ปล่อยเขาดื้อต่อไปนะคะเพื่อให้เขามีประสบการณ์เรียนรู้ถึงผลของความบาปและ รู้สึกสำนึกตัว เมื่อรู้สึกสำนึกว่าตัวเองกระทำความผิดบาปต่อพระเจ้านะคะเขาก็จะกลับใจ หัน มาหาพระเจ้าเที่ยงแท้แล้วก็สารภาพในความผิดบาปของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเขาก็จะเข้ามา หันมาสู่ความเชื่อฟังนะคะก็เชื่อพระเจ้าเที่ยงแท้ก็จะเชื่อฟังและประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะมีบางคนนะคะ คนของพระเจ้า ก็คือว่าถ้าคนของพระเจ้าที่เขาสำนึกในความผิดบาปเขาก็จะได้รับการบังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณแต่ก็จะมีบางคนเป็นคนของพระเจ้าเหมือนกันแต่ เป็นภายนอกอ่ะก็คือบอกว่าเป็นคริสเตียนก็จะมีคริสเตียนปลอมใช่ไหมคะแต่ภายในลึกๆแล้วเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ เขาก็จะไม่สำนึกนะเมื่อเขาทำความผิดบาปเขาก็จะไม่สำนึก แม้พระเจ้าจะเตือนเขาหลายๆครั้งแต่เขาก็ไม่มีความรู้สึกละเพราะว่าความบาปทำให้เขาดื้อด้านเขาก็จะทำตามใจปรารถนาของตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะต่อหน้าคนอื่นเขาอาจจะทำดีก็ได้แต่ลับหลังนี่ก็คือ ลับหลังนี่เราไม่รู้ใช่ไหมคะข้างหลังนี่เราไม่รู้แต่ตอนหน้าเขาอาจจะดีแต่ลับหลังนี่เราไม่รู้นี่ก็พระเจ้าทรงทอดพระเนตรท่าทีภายในจิตใจนะคะพระเจ้าก็จะปล่อย สุดท้ายเขาก็ต้องตายฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ โอเคเรามาดูข้อต่อไปข้อ13ถึง14 ประชากรของเราน่าจะฟังเราและอิสราเอลน่าจะเดินในทางทั้งหลายของเราแล้ว ไม่ช้าเราก็จะให้ศัตรูของเขาหมอบ ยอม หมอบลงและจะหันมือของเราสู้คู่อริของเขา สดุดีท่านสอนเราให้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงประสงค์ให้คนของพระเจ้ากลับใจเสียใหม่เชื่อและกระทำตามถ้อยคำของพระเจ้า เพื่อคนของพระเจ้าจะได้รับพระพรตามพระสัญญานะคะพระเจ้าทรงสัญญาจะอวยพระพรเรา พระเจ้าทรงสัญญาไว้พระเจ้าก็ทรงต้องการให้คนอิสราเอลเนี่ยก็คือให้คนของพระเจ้าเนี่ย เชื่อพระเจ้าจริงๆนะคะเขาก็จะได้รับพระพรตามพระสัญญาเขาจะได้รับมากกว่า บรรพบุรุษของพวกเขาอีกอะ ที่เคยได้ในถิ่นทุรกันดารมาหลายเท่านะคะก็คือพระพรเขาน่าจะมีมากกว่านั้นเขาน่าจะได้มากกว่านั้น สดุดีท่านกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าตักเตือนคนของพระเจ้าว่า ประชาชนของเราน่าจะฟังเราคนของพระเจ้าน่าจะฟังพระเจ้า น่าจะเดินในเส้นทางของพระเจ้าถ้าคนของพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วหัน ไป คือหันหลังไม่ยอมพึ่งพาพระเจ้าที่เที่ยงแท้นะคะเขาก็จะ ตายอยู่ในความบาปนี่คนของพระเจ้าเราควรที่จะหันมาหาพระเจ้าอย่างแท้จริงเชื่อฟังแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วในไม่ช้าพระเจ้าจะทรงต่อสู้คู่อริ ของพวกเขานะก็คือใครก็ตามที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนของพระเจ้าใช่ไหมคะพระเจ้าก็มีวิธีการที่จะลงโทษศัตรูให้ศัตรูกลายเป็นมิตรก็ได้ค่ะก็คือว่าพระเจ้าสามารถทำได้ในทุกสิ่ง พระเจ้าทรงทำให้ประชากรคนของพระเจ้ากลับคืนสู่สภาพดีได้นะคะก็คือว่าถ้าเรากลับใจจริงๆพระเจ้าสามารถทำได้ในทุกสิ่งนะคะ ตรงนี้ว่าพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาต่อเราเรามาดูข้อต่อไปข้อ15ถึง16บรรดาผู้ที่เกียจชังพระเจ้าจะ หมอบราบต่อเขาและเวลาของเขาจะยั่งยืนอยู่เป็นนิจ พระองค์จะทรงเลี้ยงเขาด้วยข้าวสาลีอย่างดีที่สุด เราจะ ให้เจ้าพอใจด้วยน้ำผึ้งที่มาจากหินสดุดีสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าถ้าคนของพระเจ้ากลับมาหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจสิ้นสุดกำลังความคิดนะคะพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงพร้อมที่จะประทานพระพรอย่างบริบูรณ์แก่คนของพระเจ้า พระเจ้าทรงสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นมาได้นะคะโดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าสามารถทำได้ในทุกสิ่ง คนที่เกลียดชังพระเจ้าเที่ยงแท้ท่านก็บอกพระเจ้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในทุกสิ่งคนที่เกลียดชังคนของพระเจ้าพระเจ้าก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้กลายศัตรูกลายเป็นมิตรได้นี่คนของพระเจ้าจะมีชีวิตยั่งยืนฝ่ายจิตวิญญาณอยู่เป็นนิจนะคะ พระเจ้าก็ทรงให้คนของพระเจ้ามีชีวิตนะคะเมื่อเราหันมาหาพระเจ้าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูด้วยข้าวสาลีอย่างดีนะคะก็คือท่านบอกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูพระเจ้าทรงสัญญาจะให้คนของพระเจ้าพอใจด้วยน้ำผึ้งที่ออกมาจากหินนะคะก็คือหมายถึงรวงผึ้งที่ติดอยู่ในกับซอกหินน่ะเมื่อเขาจะเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะเป็นทะเลทรายก็ยังมีน้ำผึ้งตามซอกหินให้เขาได้กินอ่ะ พระเจ้าเลี้ยงดูพวกเขาไม่ ให้ขัดสนนะพูดง่ายๆพระเจ้าเลี้ยงดูเรานะคะพระเจ้ารักษาพระสัญญาเราพระเจ้าเลี้ยงดูเราไม่ให้เราขัดสนเดี๋ยวเรามาดูต่อไปในพระธรรมสดุดีบทที่82เป็นบทเพลงของท่านอาสาฟเหมือนกันยกย่องพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุดเหนือพระทั้งปวง พระเจ้าทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุดในการพิพากษาโลกนี้ แล้วบทเพลงนี้ เข้าใจว่าเขียนขึ้นในสมัยกษัตริย์เยโฮเชฟัตนะคะแล้วก็บทเพลงนี้เกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้พิพากษาใหม่ประจำที่ราชอาณาจักร เพราะว่าผู้พิพากษาคนก่อนๆปฏิบัติงานไม่ดีนะคะก็คือผู้พิพากษาคนก่อนไม่ให้ความเป็นธรรมต่อประชาชนนะคะนี่เรามาดูข้อ1ถึงข้อ2พระเจ้าทรง เข้าประทับในสภาของพระเจ้าพระองค์ทรงทำการพิพากษาท่ามกลางพระทั้งหลายว่าท่านจะตัดสินอย่างอยุติธรรมและแสดงความลำเอียงข้างคนอธรรมนานเท่าไหร่ สดุดีสรรเสริญพระเจ้าสูงสุด พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงประทับ ในสภาเบื้องบนสวรรค์ของพระเจ้านะคะเป็นที่ประชุมของชาวสวรรค์ แสดงภาพ ให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงประทับ ในศาลของพระเจ้าบนสวรรค์ในฐานะพระเจ้าทรงเป็น องค์จอมพระมหากษัตริย์ พระเจ้าทรงเป็นองค์ตุลาการเป็นผู้พิพากษาแห่งโลก พระเจ้าทรงรักความยุติธรรมพระเจ้าทรงพิพากษาประชาชาติด้วยความชอบธรรมและเที่ยงธรรม พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงทำการพิพากษา ท่ามกลางพระต่างๆที่ไม่มีความยุติธรรมนะคะ คนในพันธสัญญาเดิม ท่านบอกว่าพระต่างๆที่ก็คือคนในพันธสัญญาเดิมนะท่านหมายถึงคนในพันธสัญญาเดิมประชาชนจะยกย่องกษัตริย์ ยกย่องผู้นำผู้ปกครองประเทศนะคะยกย่องผู้พิพากษาเนี่ยให้เป็นพระนะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแบบ ผู้พิพากษาก็จะเรียกเป็นเทพเจ้ากษัตริย์ผู้ปกครอง คนในสมัยก่อนนะคะประชาชนเขาก็จะเรียก ผู้นำผู้ปกครองประเทศว่าเป็นพระ ในฐานะที่เป็นผู้แทนของพระเจ้าเที่ยงแท้ในการให้ความยุติธรรมต่อประชาชนแต่ พวกผู้นำผู้ปกครองประเทศทั้งผู้พิพากษาไม่มีความยุติธรรมต่อประชาชนนะคะ พระเจ้าทรงแต่งตั้งพวกเขาไว้อะแต่พวกเขาไม่มีความยุติธรรมให้กับประชาชนพวกเขาก็รับสินบนใต้โต๊ะเนี่ยพิพากษาลำเอียงบิดเบือนความเป็นจริงอีก คนที่กระทำความผิดจริงๆอ่ะเมื่อ ให้สินบนใต้โต๊ะกับผู้พิพากษาใช่ไหมหรือว่าผู้นำผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ย เขาสามารถไอ้พวก ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ ปลดปล่อยได้ คือ คนทำผิดก็ไม่ต้องได้รับโทษนะคะก็ลอยนวลไปอ่ะเมื่อเงินมาถึง พวกผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเมื่อเงินมาถึง พวกผู้นำผู้มีอำนาจ พวกเขาก็ปลดปล่อยคนที่มีความผิดนะคะก็เมื่อได้สินบนใต้โต๊ะเขาก็ปลดปล่อยไปแต่คนที่ทำความผิดนะคะคนที่ไม่ได้ทำความผิด ไม่รู้อีโนอีเนก็ต้องถูกลงโทษก็เหมือนกับ แพะรับบาปอ่ะก็คืออยู่ดีไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวก็ต้องมาถูกเข้าคุกเนี่ยมาถูกลงโทษเนี่ย ไอ้คนที่ทำผิดก็ลอยนวลไปนะคะก็คือ พูดง่ายๆเขาใช้อำนาจในทางที่ผิดเขาก็ใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะก็คือไม่ให้ความยุติธรรมอย่างแท้จริง ดังนั้นเขาก็เป็นคนอาธรรมนะคะก็คือ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ไปในทางที่ผิดก็จึงเป็นคนอธรรม คนอธรรมก็ต้องเผชิญหน้ากับพระเจ้าเที่ยงแท้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านก็บอก พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นผู้พิพากษาที่แท้จริงของโลกนี้นะคะผลสุดท้ายคนอธรรมก็ต้องถูกพระเจ้าลงโทษในที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเขาไม่ให้ความยุติธรรมพระเจ้าก็จะลงโทษเขาด้วยเช่นเดียวกันเรามาดูข้อต่อไปข้อ3ถึงข้อ4จงให้ความยุติธรรมแก่คนอ่อนเปลี้ยและกำพร้าบิดา จงดำรงสิทธิของผู้ที่ทุกข์ยากและสิ้นเนื้อประดาตัวจงช่วยคนอ่อนเปลี้ยและคนขัดสนให้พ้น ช่วยกู้เขาจากมือของคนอธรรมสดุดีสอนเราให้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าทรงประทานตำแหน่งหน้าที่เพื่อให้พวกเขาเป็นผู้นำผู้ปกครองประเทศเป็นผู้พิพากษาให้ความยุติธรรม และช่วยเหลือประชาชน เราก็จะเห็นได้นะคะว่าคนในพันธสัญญาเดิมหน้าที่สำคัญอันดับแรกของกษัตริย์ ผู้นำผู้ปกครองประเทศและผู้พิพากษาก็คือจะต้องปกป้องสิทธิของคนยากจนขัดสนไร้ที่พึ่งนะคะ คนอ่อนแอที่ช่วยตัวเองไม่ได้ให้พ้นจากการถูกเอารัดเอาเปรียบก็คือให้ความยุติธรรมแก่พวกเขา หน้าที่ในตำแหน่งนี้นะคะก็คือเขาจะต้องช่วยคนยากจนคนที่ถูกเอารัด เอาเปรียบคนที่ถูกคนอื่นกดขี่ข่มเหงนะคะให้เขาช่วยแต่พวกเขาก็ไม่ได้ช่วยอ่ะไม่ได้ช่วยคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคนเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันสดุดีก็ตักเตือนพวกเขาว่าจงให้ความยุติธรรมแก่คนอ่อนแอ ช่วยตัวเองไม่ได้นะคะอย่างเช่นคนพิการคนแก่ชราเงี้ย เด็กเล็กๆอ่ะ ลูกกำพร้าพ่อเงี้ยคนยากจนไร้ที่พึ่งสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ เขาควรที่จะปกป้องสิทธิก็คือให้ความยุติธรรม สำหรับมนุษยชนนะพูดง่ายๆให้ช่วยกู้เหลือคนเหล่านี้ ให้ พ้นจากเนื้อมือของคนอาธรรมนะคะ เรามาดูข้อต่อไปข้อ4ถึงข้อ6ข้อ5 ข้อ5ถึงข้อ6เขาทั้งหลายไม่รู้และไม่เข้าใจเขาเดิน ไปมาในความมืดรากทั้งสิ้นของแผ่นดินก็หวั่นไหวเราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระเป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด ท่านทุกคนนั่นแหละ สดุดีตำหนิและตักเตือนผู้นำผู้ปกครองประเทศสดุดีตำหนิและตักเตือนนะคะ ทั้งผู้นำผู้ปกครองประเทศและก็ผู้พิพากษาทั้งหลายพวกเขาไม่มีความรู้และไม่มีความเข้าใจอะไรเลย พระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานให้พวกเขามีสิทธิอำนาจ ทางตุลาการนะคะในการปกครองประเทศแทนพระเจ้าก็คือพวกเขาเป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้า ในการให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนพวกเขาควรมีส่วนในพระปัญญาของพระเจ้าก็คือมีสติปัญญาจากเบื้องบนในความยุติธรรมเนี่ยพวกเขาควรจะมีสติปัญญานั้นแต่พวกเขากลับเดินไปมาในความมืดก็หมายถึงว่าพวกเขากลับกระทำความชั่วร้ายอ่ะเดินในความมืดอ่ะก็คือ ไม่มีสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนอ่ะก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ ประพฤติผิดศีลธรรมอีก พวกเขาก็ไม่มีความเข้าใจที่แท้จริงในด้านศีลธรรมนะคะ ด้านศีลธรรมคุณธรรมเนี่ย ธรรมะที่ดำรงไว้ ที่ทำลงไว้โดยการปกครองของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนมีความยุติธรรมมีความชอบธรรมแต่ในเมื่อเขาไม่มีใช่ไหมคะพวกเขาก็ทำให้รากทั้งสิ้นของแผ่นดินหวั่นไหวท่านก็บอกเนี่ยก็ทำให้รากของแผ่นดินหวั่นไหวก็คือพวกเขาไม่มีความยุติธรรมจึงทำให้ เกิดความเสียหายมาสู่ คนในสังคมแล้วก็บ้านเมืองด้วยสร้างความแตกร้าวให้ เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะคะก็คือบ้านเมืองก็ไม่สงบสุขก็ผู้ร้ายก็เดินเพ่นพ่านไปมาเนี่ย ผู้ร้ายมีเงินเอาเงิน ซุกใต้โต๊ะเอาเงินติดสินบนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องได้รับโทษเข้าคุกเนี่ยเขาก็เดินป้วนเปี้ยนไปมานะคะก็ทำในสิ่งชั่วร้ายได้บ้านเมืองก็อยู่ไม่สงบสุขคนดีคนสัตย์ซื่อคนที่ไม่มีความผิดก็ต้อง เป็นแพะรับบาปไปเนี่ย ทำให้คนผิดลอย คนที่ทำผิดก็ลอยนวลไปนะคะและไอ้คนที่ทำผิดมันก็จะทำซ้ำๆๆอยู่เรื่อยๆนะคะก็คือมัน ไม่ได้ถูกจับมันก็จะทำซ้ำอยู่นะเขาก็จะ ทำซ้ำในความบาปของเขาอ่ะ วันนี้บ้านเมืองก็ไม่มีกฎระเบียบในการปกครองนะคะ สดุดีกล่าวว่าท่าน ทั้งหลายเป็นพระเป็นบุตรองค์ผู้สูงสุด ทุกคนนั่นแหละนะคะก็คือท่านก็ พูดคนสมัยก่อนก็จะเรียกพวกเขาว่าเป็นพระ นะคะก็คือผู้ที่มีตำแหน่งสูงๆคนประชาชนธรรมดาก็จะเรียกว่าเป็นพระแล้วก็รวมถึงปุโรหิตด้วย ปุโรหิตที่ประจำการหรือว่าผู้เผยพระวจนะที่ทำหน้าที่ในพระวิหารนะคะซึ่งต่อมาพระเยซูคริสต์ทรงได้อธิบายให้เราในพันธสัญญาใหม่ว่าหมายถึงคนอิสราเอลที่ รับถ้อยคำของพระเจ้าแล้วแต่ไม่เชื่อฟังด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คือคนอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปข้อ7ถึงข้อ8ถึงกระนั้นท่านก็จะตายอย่างมนุษย์และล้มลงเหมือนเจ้านายคนหนึ่งคนใด ข้าแต่พระเจ้าขอทรงลุกขึ้นพิพากษาแผ่นดินโลกเพราะบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์สดุดีอธิษฐานวิงวอนขอพระเจ้าทรงประทานให้ความยุติธรรม เกิดขึ้นในโลก คือท่านเกิดในช่วงที่ไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นท่านก็อธิษฐานใช่ไหมคะคนของพระเจ้าก็อธิษฐานขอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในโลกเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าทั้งผู้นำผู้ปกครองผู้พิพากษานะคะต้องถูกพระเจ้าพิพากษาลงโทษด้วยเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมแก่ประชาชนพระเจ้าก็ เขาก็ต้องถูกพระเจ้าพิพากษาลงโทษด้วยเช่นเดียวกันพระเจ้าทรงลงโทษถอดตำแหน่งหน้าที่ การงานของพวกเขานะคะเพราะเขาก็จะกลายเป็นคนธรรมดาสามัญเป็นชาวบ้านไปแล้ว ตายเหมือนอย่างมนุษย์ทั่วๆไปนะคะคือเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปเพราะเขาต้องล้มลงแล้วก็ต้องตกต่ำเช่นเดียวกับมนุษย์ทั้งปวงนะคะ สดุดีอธิษฐานขอพระเจ้าทรงลุกขึ้นพิพากษาแผ่นดินโลกเพราะบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงปกครองด้วยความยุติธรรมด้วยความชอบธรรมทั่วทั้งโลก ครอบครองอาณาจักรของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์แบบโดยเร็วนะคะ ก็เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะคะเราก็จะอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะคะเมื่อนั้น โลกนี้ก็มีสันติสุข ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆในทุกย่างก้าว